สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ สมุทรปราการ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ตอนนี้หกโมง วันนี้เรามีออกบูธที่โตโยต้า โชว์รูมโตโยต้า ศรีนครินทร์ เออ โตโยต้าเซ็นทรัลบางนานะคะ บางนา เดี๋ยวไปดูกันเลย เข้าที่โชว์รูมนะคะ หกโมง ขายเจ็ดโมงครึ่งถึง บ่ายโมง ตอนนี้เรายังอยู่ใน ซอยบ้านเราอยู่นะคะ อันนี้เราผ่านวันนั้นเรามาอบรมนะคะ โรงแรมเบ เรามาเส้นศรีนครินทร์ เส้นศรีนครินทร์ สมุทรปราการที่จะทะลุไปเส้นบางนาตราดนะคะ แล้วก็จะเป็น จะมีรถไฟฟ้าสายสี เหลือง สายสีเหลืองนะคะ วิ่งผ่าน จากสำโรงไป ลาดพร้าว ส่วนอันนี้เป็นบิ๊กซี บิ๊กซีศรีนครินทร์ แล้วก็มีแมคโครนี่ค่ะ นะ
อีกสามร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สามสามสี่สี่
สิริบอกว่าอีกห้ากิโลแปดนาทีถึงนะคะ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆ บรรยากาศตอนนี้หกโมงยี่สิบ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สามสามสี่สี่
ขนาดหกโมงยี่สิบรถนะคะ รถเส้นศรีนครินทร์เนี่ย ถ้าอีกสัก เจ็ดโมง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สามสามสี่สี่ อีกสองกิโลเมตร
ช่วงลง เอ่อ ลง ช่วงโรง โรงเรียนเปิดนะคะ ผู้ปกครองไปส่งนักเรียนยิ่งติดกว่านี้อีกนะคะ ต้องออก ก่อน ขึ้น สะพานข้ามแยก สะพานข้ามแยกไม่ใช่ทางด่วนนะคะ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นทางสำโรง สำโรงก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะไปสมุทรปราการนะคะ แล้วก็มุ่งไปสี่แยกบางนา อันนี้ก็เป็น บางนาตราดนะคะ เป็นเส้นหลังเขาเรียกว่าศรีนครินทร์ ตรงไปก็จะเป็นสวนหลวงรเก้านะคะ ถ้าค่ะ เลยแยกบางนาไปนะฮะ อันนี้เข้าๆก่อน เดี๋ยวใกล้จะถึงเราจะให้ดูอีกทีนะคะ โตโยต้า Alive
อาร์ ซี บางนาศรีนครินทร์ ทางซ้าย ไปยังทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
อันนี้ก็มาถึงถนนบางนาตราดข้างบนนะคะ ข้างบนจะเป็นทางด่วนเนาะ
เดินทางต่อไปบนทางคู่ขนานถนนบางนาตราดอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ไปข้างไปข้างหน้านี่นะคะ ก็จะไปสี่แยกบางนา นะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ถ้ามองไปข้างหลังก็จะออกไปโน่นชลบุรีพัทยานะคะ เส้นนี้ จะเป็น ทางด่วนใหญ่นะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นทางเซ็นทรัลบางนานะคะ ส่วนโตโยต้าของเราน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้าย ตรงข้ามกับเซ็นทรัลบางนา เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราออกที่นี่นะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ร้านค้า นะคะ ที่ทางผู้จัดหรือว่าทางโตโยต้าเขาได้เลือกนะคะ เออไม่ใช่ว่าจะเข้าได้นะคะ ต้องผู้จัดส่งรายชื่อร้านค้าและก็รายการอาหารนะคะ มาให้ทางโตโยต้าเลือกนะคะ ครั้งนี้เราเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ผู้จัดเขาได้ส่งรายชื่อเราเข้ามาและทางโตโยต้า ได้คัดเลือกเราเข้าไป นะคะ
เดินมา
ยังไม่ถึงอีกสี่นาที ยังไม่ถึง มันบอกอยู่นี่ไง
มันเซ็นทรัลตรงนั้นนะ
เอาไม่เกี่ยวก็ไปตามนี้ไงสองกิโล เดี๋ยวเราขอดู จี พี เอส ก่อนนะคะ เราเลี้ยวเข้ามาถึงให้เข้าข้างหลังโตโยต้าไลฟ์นะคะ ตรงนี้ โชว์รูม อยู่ในรถ
นี่นะถ่าย
พี่ยามค่ะ
ครับ
ค่ะ ขึ้นชั้นไหน
ขอบคุณครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอ
มันติดกันเนาะ
ลง เนี่ยนะ
หลังตึก
ที่จอดรถอันนี้เขาให้ออกไปจอดใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ยเลยแล้วเฮ้ยเนี่ยถามบักน้อยๆนี่นะ
หลังตึกเขาบอกหลังตึก
นี่มัน นี่มันที่จอดรถนะเมื่อกี้นี่มันตึกอะ
ให้